น้ำในส่วนของเราก็คือ 20,000 มีคนที่เอาเตรียมมาอยู่แล้วอีก 20,000 นะคะ แล้วก็มีข้าวตักอันนี้จะเป็น มื้อเช้ากลางวันเย็นกลางคืน เช้าไปถึงเช้าพรุ่งนี้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้าวแจกพวกเป็นขนมเป็นอะไรอย่างนี้ไปอีกที่คนส่งมาสมทบอีกเยอะ
อืมเรียกได้ว่าตลอดทั้งวันตลอดที่มีการ19-20นี้เลยใช่ไหมคะ
กินข้าวกันไปยาวๆค่ะ
อืม
<laughs> เราจะได้กินข้าวกันแบบยาวๆ
อืมทำไมเราถึงมีการ support ผู้ชุมนุมจนเราได้รับฉายาว่าเป็นแม่ยกม็อบอะพี่ทราย
คือ เราจะต้องพูดยังไงดีอะจริงๆแล้วรูปแบบของการชุมนุมมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนาะอย่างแต่ก่อนนะอาจจะต้องแบบว่าเป็นต้องมีแกนนำนะต้องมีอาจจะมีพรรคการเมืองหรือว่ามีกลุ่มอะไรแบบว่าหนุนหลังอยู่แต่ในอันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่น้องๆอ่ะเขาชุมนุมกันเลย
อืม อืม
แล้วเด็กๆก็คือเด็กอ่ะคือเราก็รู้สึกว่า เราก็จะมาห่วงเรื่องอาหารการกิน
อืมอืม
ตามภาษาแบบว่าตามภาษาแบบคนวัยแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้าหนูมีอะไรกินกันยังอะลูกข้างนอกมันร้อนเนอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ตั้งแต่นู่นตั้งแต่แฮมทาโร่ตั้งแต่ยุคอะไรก่อนๆตรงนั้นเลยอะค่ะก็ส่งน้ำไปให้อะไรไปให้คราวนี้มันก็ชักจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอคนรู้ว่าเราทำทุกคนก็แบบอุ้ยอยากร่วมด้วยทำไงดีอะ
อืม อืม อืม
น้องบางคนช่วงโควิดตกงานก็ไปทำบราวนี่ทำคอนเฟลกอบเค้กขายแบ่งกำไรมาให้บางคนทำเสื้อขายก็แบ่งมาให้10
อืม
บาท20 บาทก็คือมันเลยเหมือนว่าเหมือนเราเป็นตัวกลางมากกว่าที่จะมาช่วยกระจายตรงนี้แต่เรื่องในเรื่องประเด็นเรื่องของบนเวทีเรื่อง speech อะไรเนี่ย อันนี้คือเราไม่ได้เก่งเท่าเด็กอ่ะ
อืม
เราบางทีเราฟังเด็กแล้วแบบ โอ้ จริงเนอะมันแจ๋วแล้วก็ยิ่งรวมกับเด็กๆที่เป็นเยาวชนคือหลายรุ่นอายุด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาจากหลายพื้นที่ด้วยได้ฟังคนพื้นที่ได้พูดปัญหาออกมาเรารู้สึกว่าโหเฮ้ยจริงๆเรื่องมันมีเยอะมากเลยนะดังนั้นคือเราเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคือการ
อืม อืม
support ให้คนได้รู้สึกว่า มาฟังประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างสะดวกที่สุด
อืม
อย่างที่จะแบบเฮ้ยไม่ต้องเครียดว่าจะหาอะไรกินที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเรา support ตรงนี้ได้ก็ทำตรงนี้
อืมเราเริ่ม support มาตั้งแต่ช่วงที่รู้ว่ามีการชุมนุมตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมคะ
โห ก่อนแฮมทาโร่อะ
อืมคือนานมากแล้ว
นานนะ
แล้วทำไมคนถึงเพิ่งมารู้ว่าแบบเอ้ยเป็นพี่ทรายนะที่
2 เดือนได้ไหม ประมาณ
คอย support อะไรอย่างงี้
ที่คนรู้เนี่ยคือไม่ได้ตัวเองไม่ได้บอกเลยไม่เคยขอรับบริจาคไม่เคยอะไรเลยค่ะแต่
อืม
อ่ะ
ไลฟ์หลุด
อ่าโอเค สักครู่หนึ่งนะคะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เธอ
ไม่แต่ว่ามันเพิ่งหลุดได้2 วิหลังจากพี่ทรายพูดเมื่อสักครู่นี้เอง
เห็นไหมล่ะ
<chuckles>
เพราะเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องพุ่งกลับบ้านเพราะตรงนี้คือคลื่นโทรศัพท์แย่มากเราไม่สามารถโอนตังค่าเต็นท์ค่าอะไรให้ใครได้เลย
เออ อ๋อใช่ๆอืมอ๋อ
จะติดตังเขา
อ๋อต้องรีบไปโอนตังค์
ใช่เพราะคือเต็นท์ต้องสั่งเพิ่มเพราะพายุมันเพิ่งเข้า
ใช่อื อืมแล้วพี่ทรายนี่คือตอนแรกเรามาเนี่ยเราคิดไหมว่าเราจะลงใหญ่โตขนาดนี้
ตอนแรกกุบกิบเอาขนม20ชุด
เออ เออกรุบกรุบ
น้ำสัก 2-3 แพ็คกรุบกรอบกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมาตรงที่ว่าน้องแม่ขอบคุณบนเวที
อืม เออก็เลย
ทุกคนก็อ๋อพี่ทรายพี่หนูอ้าวมาเลยคราวนี้มากันแล้วก็คือแบบ
เออ ก็เลย
ตอนแรกก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
มันจะออกยังไงไหม
เงินหนูน้อยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยมีแบบตัดพ้อด้วยอะเราก็แบบโอ้โห
อืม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 
ไม่มาช่วยกันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย support
ขออภัยพี่ชายและขออนุญาตเริ่มใหม่ครับ
ยินดีครับผม
สาม
เริ่มด้วยครับ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่
อ้าว
อ่ะ สาม สอง โอเค
ของพี่ได้ใช่ไหมคะ
เริ่มใหม่แล้ว
ค่ะให้พี่ทรายพูดนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมอะไรมา support
อาหารสี่มื้อขนมน้ำ
บ้างอืม
เรื่องบริโภคนี่
อืม
มาเต็มค่ะสี่มื้อเช้ากลางวันเย็นกลางคืนเวทีเนี่ยจะเริ่มช่วงบ่ายสองก็จริงแต่ว่า
อัดแน่นหมดเลย
ข้าวตักเนี่ยเราเริ่มกันตั้งแต่9 โมงเช้า8 โมงเช้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มกันตั้งแต่ตอนนั้นยาวๆไปจนถึงพรุ่งนี้เช้า
มีอะไรบ้างเห็นบอกไอติมน้ำนู่นนี่นั่น
โอ้ หมายถึงว่าเมนูมีอะไรบ้างใช่ไหมตอนเช้ามีแกงเขียวหวานหมูเด้งน่องไก่ทอดขนมจีนข้าวหมกไก่สละลอยแก้ว เดี๋ยวจะมีส้มตำผัดหมี่แล้วก็จะมีน้องๆที่เป็นครัวฮาลาลมาค่ะเป็นข้าวเหนียวเนื้อเป็นอาหารแบบมุสลิม
อืม อืม อื ม อืม
ไอติมเนี่ย50ถังแล้วก็ยังมีคุกกี้ 20,000 ชิ้น น้ำ 20,000 ขวด คือเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า support ตลอด
support อยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็ยังจะมีเป็นแบบลายย่อยๆที่จะมาสมทบ
อืม
ที่จะเอาของตัวเองมาสมทบอีกก็คือว่ามาร่วมในเต็นท์เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็แจกกันไปมีทั้งแซนด์วิชขนมปัง
อืม
คือเทศกาลอาหารมากค่ะตรงนี้
อืมทำไมพี่ทรายถึงเลือก support น้องๆได้แบบ อัดแน่นขนาดนี้
เพราะทุกคนต้องกิน
อืม
เราคิดว่าแบบ จริงๆเวลาท้องหิวแล้วมันจะฟังปราศัยไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่ามันจะหิวก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กที่สุดที่เราจะทำได้อะเพราะว่าเรื่องบนเวทีเรื่องประเด็นเรื่องอะไรต่างๆน้องแหลมคมกันมากอยู่แล้วสปีชเขาดีกันมากอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เด็กๆคิดไม่ค่อยถึงเนี่ยคือก็ภาษาเด็กอะเนาะก็คือเรื่องอาหารการกินแล้วเด็กๆกินเก่งไง
อืม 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 อืม
แต่เราในฐานะที่เป็นแบบรุ่นแม่เราก็จะมองเอากินอะไรแล้วไปกินตรงไหนมีน้ำพอไหมมันร้อนนะลูก
อืม อืม
แมสละมีคนส่งแมสมาให้เป็นแบบ
อืม
คือเป็นร้อยๆชิ้นแบบว่าพันๆชิ้นอย่างเงี้ยก็มีคือ พออยู่ในวัยเราก็จะมองในมุมแบบนี้
อืม
เด็กๆเขาก็จะเอาพลังทุ่มเทกับการแบบไปสปีดไป
อืม
ไปทำป้ายไปทำอะไรของเขาเนี่ยเต็มที่แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยพอพักเนี่ยเขามี
อืม
ที่ให้นั่งพักที่ให้กินน้ำให้ดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่รวมถึงมวลชนที่จะมาด้วย
อืม
คือหลายๆคนน่ะเข้าใจเลยค่ะว่าเฮ้ยมาแล้วจะกินอะไรตรงไหนจะเข้าห้องน้ำยังไงแล้วมันมีที่ให้อยู่หรือเปล่าเขาจะได้ตัดความกังวลตรงนั้นออกไปเพราะว่า
อืม อืม
ประเด็นที่จะปราศัยอ่ะมันมีเยอะมากมีหลากหลายประเด็นมากๆอยากจะให้ได้ฟังกันยาวๆเราก็มาดูแลตรงนี้แทน
อืม เห็นบอกว่าเนี่ยพอ19-20พายุเข้าพี่ทรายสั่งเต็นท์มาเพิ่ม
ใช่
อืม
<laughs> สั่งเป็นเพิ่มคือคนทำงานจะได้ทำงานสะดวกด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหมไม่งั้นเราจะนั่งไลฟ์กันยังไง <laughs> เราจะต้องแบบนั่งกลางฝนก็คือฝนฟ้าห้ามไม่ได้ค่ะเราก็แค่รับมือไป
อืม อืมรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้รับฉายาว่าเป็นแม่ยกม็อบ
มันจับพลัดจับผลูมากอ่ะ
อืม
จากตอนแรกช่วงก่อนม็อบแพนทาโร่ก็มาเป็นกระลุกปุ๊บปิ๊บแจกขนมปังแจกแซนด์วิชแจกน้ำช่วยๆเด็กๆกันไปจนพอถึงจุดหนึ่งน้องๆก็เริ่มมีการขอบคุณพี่ทรายมากครับที่สนับสนุนน้ำให้พวกเราอ้าวคราวนี้ก็มาเลยคือ
อืม อืม อืม
ไม่เคยเปิดรับบริจาคหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าเด็กๆเขารู้เขาส่งข่าวต่อกันมาเองว่า
อืม อืม
ฝากพี่ทรายช่วยได้นะฝากพี่ทรายช่วยได้แล้วทุกครั้งที่พอเราทำเราก็จะถ่ายรูปให้ดูไงว่านี่นะ
อืม
ที่นี่มีมื้อนี้นะมื้อนี้นะแล้วน้องก็รู้สึกว่าอันเนี้ยของที่พี่ทรายสั่งกินได้แน่ๆไม่ใช่แบบ
อืม
ไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเพื่อนเราเป็นคนสมทบตังมาเรากินได้มันก็ใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม คือหลายคนพอมีการ support แบบใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนถามว่าเฮ้ยมันมีใคร support อยู่ข้างหลังไหมหรือกับเรื่องทุนเรื่องอะไรแบบนี้ที่เป็นประเด็น
ให้ดู เราจะต้องควัก
อันนี้คือควักหลักฐานให้ดูเลย
มาให้ดูกันทุกครั้ง
อืม
ว่าเราก็จะมี15 บาท50 บาท 200
อืมคือมีคนโอนเข้ามาตลอด
ใช่ค่ะคือมันจะมา24 190 20 บาท 143 บาทคือจะเป็นยอดแบบ
อืม
กระลุกปุ๊บปิ๊บ
เดี๋ยวชูให้กล้องนิดนึง
อะไร อันอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆคือถามคือน้องทุกคนน่ะจะเหมือนมาแล้วก็จะแบบหนูตังไม่เยอะนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือน้องบางคนก็เป็นนักเรียนบางคนเพิ่งตกงานช่วงโควิด
อืม อืม
บางคนต้องกลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไซก็แบบว่าเฮ้ย เงินจะมากจะน้อยมันก็น้ำพักน้ำแรงคุณ
อืม
น้ำพักน้ำแรงอ่ะคุณหามาคุณยินดีจะให้เราเราต้องขอบคุณมากๆคราวนี้พอจาก20
อืม
25คนก็100 100ก็ได้ข้าวละ2มื้ออะไรเงี้ยคือเราคิดแบบนี้มากกว่ามันก็เลยทุกคนก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ถ้าสมทบอ่ะเราจะไม่ตัดสินเขา
อืม
ว่าอุ๊ยทำไมโอนน้อยเราจะไม่ตัดสินเขาแบบนี้แล้วมันจะออกมาเป็นเนี่ยมาเป็นงอกเงยบางคนก็
อืม
ขายขนมอยู่แล้วหนูอบขนมมาช่วยได้ไหมคะอ้าวได้มาเลยลูกหนูไปปิ้นเสื้อมาหนูอยากเอามาขายกับพี่ได้เอามาเลยลูกเพราะว่ามันไม่ใช่แค่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่แค่มาอุดหนุนมันไม่ใช่แค่มาช่วยมวลชนอย่างเดียวคือเขาก็ทำมาหากินในมุมของเขาด้วยอ่ะ
อืม อืม
เราก็หลายๆหลายๆเจ้าที่ให้มาก็คือเป็นคนที่ตกงาน
อืม
แล้วก็หันมาทำกับข้าวบ้างทำขนมบ้างเราก็เหมาเขามาให้มาทำตรงนี้
อืม อืมหลังจากที่พอเราออกตัวว่าเรา support ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะอะไรอย่างเงี้ยทางการแสดงของพี่ทรายเองมีผลกระ ทบอะไรด้วยไหมคะพี่ทราย
มันก็กระทบมาตลอด
อืม
<laughs> มันก็กระทบมาตลอดแหละค่ะ แต่ก็ช่างมันมันเป็นราคาที่เราต้องจ่ายเนาะคิดว่าคือเลือกไม่ว่าจะเลือกหรือเลือกที่จะพูดเลือกที่จะไม่พูดหรือเลือกที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้มันมีราคาของมันหมดอยู่แล้ว
อืม อืม
ดังนั้นแต่ว่าเราเชื่อในทางนี้แล้วเราก็ไม่ได้เพิ่งทำก็คือก็เชื่อมาตลอดเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
เรื่องของการชุมนุมหรืออะไรมันก็จะเป็นกลุ่มก้อนเป็นแบบว่ากลุ่มพลังทางการเมืองหรืออะไรของเขาอยู่แต่อันเนี้ยมันเด็กมากๆอ่ะแล้วก็คือแบบ
อืม อืม
ยังรันงานกันเฮ้ยหนูเฮ้ยพี่ของเรามันมีรถแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันต้องใช้รถอย่างนี้ด้วยเหรอโอเคมาเดี๋ยวพี่ค่อยดูแลตรงนี้ให้
อืม อืมเหมือนกับเราเป็นสาย
ประมาณ
support ผู้ใหญ่ support เด็ก
ใช่เป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะเพราะว่า ถามว่าบนเวทีเขาจะมีอะไรแสงสีเสียงอะไรนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคือไม่รู้เหมือนกันนี่เวทีเขาอยู่ไหนนี่ก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกัน
อืม อืม
รู้แต่ว่าฉันมีแกงเขียวหวานให้กินอะไรอย่างเงี้ยรู้อันเนี้ยรู้
มีสาย support อิ่มท้อง
อิ่มคือถ้าท้องอิ่มแล้วแบบ มันจะไปได้คือตอนแรกที่มันเริ่มมันเป็นเรื่องกินเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเด็กอะหิวบ่อยเด็กหิวเก่งไงขนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเติมให้แค่นั้นเอง
อืม นั่นอะไรอย่างงี้ หลายคนขอบคุณพี่ทรายด้วยกับที่มา support อะไรอย่างงี้พี่ทรายอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างไหม
จริงๆต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าที่เชื่อเราขอบคุณที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลบางคนอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม
น้องบางคนอยู่ต่างจังหวัดโอนมา5 บาท10 บาท20 บาทเนี่ย ใจขอบคุณทุกคนเลยนะคะคือจริงๆแล้วเงินในมือคุณอะคุณจะโอนให้ใครก็ได้หรือไม่โอนให้ใครเลยก็ยังได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณเลือกที่จะ
อืม อืม
ฝากให้ทรายเนี่ยได้ดูแลคนที่มาในงานนะก็ขอบคุณมากๆที่เชื่อใจกันแล้วก็พยายามทำให้มันโอเคที่สุดให้มันดีที่สุด
อืม พี่ทรายมา2 วันเลยไหมคะ
จะพยายามมาให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่
อืม
คลื่นโทรศัพท์จะอำนวย
เออ
<laughs> เพราะว่าก็ต้องรันงานไปด้วยค่ะพร้อมกัน
มีคำถามอะไรไหม มีคำถามอะไร
หิวอะไรเงี้ย
มีคำถามอะไรเพิ่มไหมคะพี่ โอเคนี่ก็ขอบคุณพี่ทรายมากมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าตึกออกพี่ทรายบอกนิดนึงว่ากองอำนวยการพี่ทรายอยู่ตรงไหนเผื่อใครอยากจะมา
พระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะแล้วก็ ตรงหน้าเต็นท์ข้าวเนี่ยจะมีรูปทรายกับแมวค่ะ
อืม
มาแม่กับมาโม่ค่ะ
โอเค
ไปตรงนั้นได้เพราะว่าไม่งั้นติดกันจะเป็นของพรรคการเมืองที่เขามาดูอะไรความปลอดอะไรอะไรสักอย่างนึงมันมีชื่อยาวๆแต่จำไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเต็นท์นั้น
อ๋อพี่ทรายจะอยู่เห็นรูปพี่ทรายตรงไหนคือนั่นคือเต็นท์พี่ทรายเออโอเค
ไม่เกี่ยวกับเรา นี่ค่ะ นึกไม่ออกก็มีแมวส้มๆอยู่ตัวหนึ่งค่ะอันนั้นคือ
โอเคค่ะ
ติดเพื่อให้เอาไว้นัดกันนะคะนัดง่ายๆนัดตรงหน้าพี่ทรายอะไรอย่างเงี้ยได้
เออ
<laughs> โอเคค่ะ
ของพี่อันนี้อะไร
พี่สายเห็นอันนี้ครับ
อันนี้เพนกวินโ
ที่เขายึด
อ้าว
ดน
นะครับ
ยึดของจากรถบรรทุกมันจะมีหนังสือแล้วก็มีป้ายมีอะไรที่ทำจาก
ยึดของเมื่อกี้ครับ
อ๋อไอ้หนังสือของอานนท์ปะ
น่าจะใช่หมดเลยอะทั้งคัน
แต่มันอยู่ใน PDF หมดแล้วนะ
อ่า
มันน่าจะแจกไฟล์กันไปหมดแล้วล่ะ
เป็นห่วงไหมครับแบบนี้ยังไม่เริ่มกิจกรรมเลยโดน
จริงๆแล้วแสดงว่าน้องรับมืออะไรกับพวกนี้เก่งกว่าทรายอีก ก็คือก็ถ้าจะให้ฝากบอกก็บอกเพนกวินว่าให้ดูแลพี่เขาขนของให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมากินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ซีเรียสเพราะว่า
ไม่เป็นไรยึดก็ยึดไป
ก็ไม่เป็นไรก็ยึดไปไผ่เมื่อวันก่อนก็โดนยึดไปก็มาป้ายมาทำใหม่อีกแล้วเนี่ยก็คือมันก็อ่ะไม่เป็นไรก็ เรามองว่ายังไงอ่ะมันก็เหมือนฟ้าฝนอ่ะมีอะไรก็รับมือกันไป
อืม อืม